นี่เห็ดปลูกเองนะครับ
เห็ดปลูกเองนะครับ
ปลอดสารพิษครับผม
ปลอดสารอาหารครับผม
เอา
เอาเหรอ ว้าว น่ากิน น่ากิน มาเด้อ กินข้าว สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย นี่ กินจิบ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่ แต่ว่าวันนี้ฉันจิมาเก็บเห็ดจักหน่อย เก็บเห็ด เดินผ่านถั่วลันเตา ก็เก็บได้หน่อยนึง <laughs> เขาเรียกว่าเก็บ เขาเรียกว่าเล็ม ถ้ามีนิดหน่อยก็คือเล็มเนาะ เล็มถั่วลันเตา อันนี้ นี่ พอได้เล็มอยู่ได้ อันนี้ฉันกะ โอ้ย งาม มะตูมแขกรอดหนาวพี่น้อง ดีใจหลาย แต่ว่าชะอมตายจ้อย ชะอมตายจ้อย ชะอมสองต้น ตายขอหรอ เออ เขาจะเก็บถึงแล้วทีนี้ โอ้ยเนาะ ฉันจะเก็บเห็ด ลูกน้องก็หลานบอกว่า เก็บเห็ดมาให้แน่เด้อ ว่าละ สิเอาไปต้มเล้ง ว่าซั่น จะเอาไปต้มกระดูก ปะติโท คือมาใหญ่ไวแท้ เมื่อวานยังน้อยๆอยู่เลย ดู ป๊าดโธ่ จะรีบไปไหนนี่ นี่สีเหลือง พอแต่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสีเนาะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็บ่เหลืองปานใด เก็บเนาะ อย่าว่าฉันเด้อ ฉันอันถุงมือก็บ่ทันได้ถอดเมื่อกี้ ฉันพอดีฉันต่อเชื้อเห็ด ต่อเชื้อเห็ดแล้ว ต่อเชื้อเห็ดมันต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่ามันต้องอนามัยจัดเลยแหละ ต้องใส่ถุงมือ ต้องฉีดแอลกอฮอล์ ต้องไม่พูด เวลาต่อเชื้อเห็ดนะคะ ต่อเชื้อเห็ดแล้ว แล้วฉันก็เอาเห็ด ต่อเชื้อเห็ดแล้วฉันก็เอาเชื้อเห็ดที่ต่อแล้วมาใส่ตู้ ก็เลยเดินเลยมาเลย เลยออกมาเก็บนี่เลย มันเหลียวไปซะทีเดียว เก็บเนาะ เนาะ เนาะ เก็บ โอ้ย นี่ มันหนักเลยนี่ แน่นตึ๊บเลยนี่ เอาลงกระถางนี่รู้สึกว่าดอกเขาจิอลังการ พวกแกเอ้ย ใครที่อันซื้อก้อนเห็ดไปแล้วอะนะ มันจะอยู่ในถุงเนาะ เวลาเขาขาย แล้วเวลามันออกดอกแล้วอะ แกะออกจากถุงเด้อ เอามาลงกระถาง เอามาลงกระถาง ฉันทำคลิปไว้ให้ดูคลิปที่แล้วน่ะ ลงกระถางต้นไม้อย่างงี้ก็ได้ หรือว่า <laughs> นี่ฉันทำไปทั่วนี่ นี่ ลงกระถางอย่างงี้ก็ได้ ใส่กล่องกระดาษก็ได้ แล้วแต่อุปกรณ์ที่มี ที่ถนัด ที่หาได้ นี่ ฉันใส่นี่เอาไว้นี่ ฉันก็จ้องดูแต่ข้างบนเนาะ ฉันก็คอยดูดอกข้างบน คอยจอบดูว่าออกดอกยังน้อ ออกดอกยังน้อ ที่ไหนได้มันลอยออกข้างล่างนี่แหม <laughs> จอบลอย คือเชื้อเห็ดเขาเดินดีเนาะ ตรงไหนมีรูมีช่องเขาก็พยายามที่จะออกดอก บาน บานนี่ก็อ่อน อ่อนเด้นี่ บ่แม่นว่าแก่เด้พี่น้อง เมื่อวานก่อนนี่ก็เก็บไปถังหนึ่ง ที่เห็นในคลิปนั่นแหละ ทั้งสีเหลืองทั้งสีเทานี่แหละ เอาไปแกง แกงใส่หน่อไม้ โอ้ย อย่างอร่อยเลย อันนี้ อันกระถางอันนี้ทำมาจากใยมะพร้าวเนาะ มันจะมีใยจักหน่อยหนึ่ง ติดมัดอยู่นี่ มา มา จิพาไปลงหม้อ นั่น <laughs> ติดมาเต็มเลย กันเด้อ อย่ารำคาญฉันเด้อ ดึงออกจักหน่อยก่อน ป๊าด ดู เท่านี้แหละวันนี้ ที่ฉันบ่ทันถอดถุงมือบ่ใช่ไอ้ดอก เพราะฉันเก็บอันนี้แล้วฉันจะไปแยกผักคะน้าฉันต่อ ดอกนี่อันพนมมือ นี่ นี่ ได้เห็ดแล้ว โอ้ย นั่งก็โอ้ย ลุกก็โอ้ย นี่ก็กำลังสิออกมา นี่ก็อยู่ในกระถางคือกันนี่ เดี๋ยวจิให้ดูอันอยู่ข้างนอกจักนิดเด้อ นี่ฉันจิมาแยกอันนี้ ก็เลยบ่ถอดถุงมือซะดอก จิเปิดอันนี้โชว์จักนิด ตาดา โชว์ตัวหน่อยลูก โชว์ความอลังการหน่อยสิ เห็นปะ พุ่น ดอกเห็ด ดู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  โอเคสอนช่วยฉันเรื่อง อันนี้ฉันเอาไว้ นอกตู้ ฉันทดลองน่ะทั้งในตู้ทั้งนอกตู้ เพราะฉันก็จะดูว่า อันไหนมันจะได้ ผลกว่ากัน อันไหนมันจะมี อาการดอกฝ่อ มากกว่ากัน คือข้างในตู้ที่ในตะกร้าในตู้ดอกฝ่อหลาย ดูดอกเห็ดฉันดู พุ่น ดูดอกน้อยๆดู สะอ่อน ถ้ามันออกใหญ่มากทุกดอกเนี่ย หลายคักเด้ อันนี้อร่อยอร่อยเด้อเห็ดนางรมหลวง เอาปิดไว้ก่อน เนี่ย แค่นี้แหละพี่น้องเดี๋ยวอัน วันนี้เขาจะเอาไปต้มเล้งเดี๋ยวหน้าตาต้มเล้งเป็นยังไงเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูเด้อ <laughs> ต้มเล้งก่อน <laughs> โอ้ย
เขาจะรู้
เห็ดเห็ดเห็ด ใกล้ละใกล้ละ ก่อนเด้อ โอ้ไปไปตามไป เราจะตามเธอไป
ว้าว
อ้าว นึกว่าชิมต้ม
ต้มร้อน
ต้มร้อน โอ้ยหอมเตะจมูก ขนาดบ่มีตีนเนี่ยเตะจมูกได้
นี่เห็ดปลูกเองนะครับ
เห็ดปลูกเองนะครับ
ปลอดสารพิษครับผม
ปลอดสารอาหารครับผม
เอา
เอาเหรอ ว้าวน่ากินน่ากิน มาเด้อกินข้าว
สวดๆครับพี่น้องตัว
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย